โอเคสวัสดีครับเรา
สวัสดีครับ
เราเราชื่อภู
เราชื่อมิว
เอ่อวันนี้เราจะมาทำ
วันนี้เราจะมาถ่ายวิดีโอบล็อกเกี่ยวกับจิตวิทยาของการนั่งดูพระอาทิตย์ตก
โอเคงั้นเริ่มกันเลยตอนนี้พระอาทิตย์กำลังตกด้วยนะฮะเรานั่งดูไหนดี
เอ่อ ตรงนั้นไหม
โอเคไป ปกติถ้าไม่ใช่ได้งานเนี้ยนั่งดูพระอาทิตย์ตกบ่อยปะ
ก็มีบางครั้งที่รู้สึกว่าหมด passion ในการทำสิ่งต่างๆหรือว่าเอ่อไม่ค่อยสบายใจหรือมีเรื่องเครียดก็จะมานั่งดูบ้าง
แล้วดูแล้วมันดีขึ้นจริงๆปะ
สำหรับนี่นี่คิดว่ามันดีขึ้นนะเพราะทำให้เราได้มี passion ใหม่ๆได้ปล่อยใจไปกับการนั่งดูพระอาทิตย์ตกหรือว่าได้มีสิ่งที่มาคอยฮีลใจก็ดีขึ้นแล้วปกติแกมานั่งดูบ่อยปะ
ถ้ามีโอกาสก็จะมาดูทุกครั้งเลยแหละเพราะรู้สึกว่าการดูพระอาทิตย์ตกอ่ะมันเป็นเหมือนเป็นส่วนหนึ่งในการใช้ชีวิตไปแล้วอ่ะเอ่อจริงๆอยากดูทั้งพระอาทิตย์ขึ้นแล้วก็พระอาทิตย์ตกเลยนะแต่ว่าพระอาทิตย์ขึ้นอ่ะตื่นไม่ทันนะดิ
ก็ไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่
<laughs> ก็เลย เออก็เลยชอบดูพระอาทิตย์ตกมากกว่า จริงๆอ่ะเขามีงานวิจัยบอกมานะว่าธรรมชาติอ่ะก็เหมือนกับเป็นเชื้อเพลิงในการใช้ชีวิตของเราจริงๆที่แกดูพระอาทิตย์ตกแล้วแกรู้สึกดีขึ้นอ่ะมันก็คงไม่แปลกหรอกเพราะเราก็รู้สึกเหมือนกันบางทีรู้สึกว่าเหมือนกับถ้านั่งดูพระอาทิตย์ตกในวันที่ว่างๆหรือว่าวันที่ตอนเย็นแล้วมีเวลามันรู้สึกเหมือนได้แบบ recap ชีวิตอะไรเงี้ยว่า เออวันนี้ได้จบลงแล้วนะได้เจอเรื่องอะไรมาบ้างเรื่องนี้ดีไหมเรื่องนี้แย่ขนาดไหนแล้วก็เอาอะไรเป็นความคิดข้อข้อคิดจากมันได้บ้างอะไรเงี้ยแล้วก็ปรับปรับปรุงใหม่ในวันพรุ่งนี้ที่พระอาทิตย์ขึ้นมาใหม่เหมือนกับการดูพระอาทิตย์ตกอ่ะมันเป็นนั่งกับคุยกับเพื่อนมั้งว่าแบบวันนี้เจออะไรมาบ้างแล้วก็อัปเดตกับเพื่อนให้เพื่อนฟังอะไรเงี้ย
อืมเป็นสิ่งที่น่าสนใจมาก
อืมนี่เคย ปกติตอนเย็นนะนอกจากจะดูพระอาทิตย์ตกอ่ะถ้าไม่ขี้เกียจก็จะออกไปวิ่งด้วยรู้จักสวนหลวงรห้าไหม
ๆรู้จักรู้จัก
อืมที่ทุ่งสงอ่ะนี่วิ่งที่นั่นแหละแล้วก็ตอนเย็นอ่ะก็วิ่งตอนเย็นประมาณหกโมงอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเวลาพระอาทิตย์ตกอ่ะแล้วถ้าได้วิ่งตอนพระอาทิตย์ตกอ่ะรู้สึกว่ามันไม่เหมือนกับวิ่งตอนตอนสี่โมงอะไรเงี้ยที่พระอาทิตย์ยังไม่ตกอ่ะมันให้ความรู้สึกคนละแบบกันอ่ะเหมือนกับเนี่ยตั้งเวลาไว้ว่า เออเริ่มวิ่งตอนนี้แล้วก็พอมืดปุ๊บก็เลิกวิ่งแล้วมันให้ความรู้สึกเหมือนกับว่าการได้ออกกำลังกายไปด้วยขณะที่พระอาทิตย์กำลังตกอ่ะมันให้ความรู้สึกแบบหนึ่งที่แตกต่างกันไปก็เลยคิดว่าเออพระอาทิตย์พระอาทิตย์ตกถ้าออกกำลังกายไปด้วยตอนนั่งดูอ่ะมันจะเป็นอะไรที่สร้าง motivation ให้ชีวิตเราเยอะมากๆมากๆขึ้น อืมยังไงแกถ้าถ้ามีโอกาสอ่ะก็ลองดูนะไปวิ่งที่รอห้าเห็นได้ข่าวว่าแกชอบวิ่งด้วยนี่ใช่ปะ
ใช่ก็ชอบวิ่ง
อืม นั่นแหละก็ลองไปวิ่งดูพระอาทิตย์ตกที่รอห้าดูก็ให้ความรู้สึกคนละแบบกับเหมือนที่นั่งดูอยู่ตอนเนี้ย
อืม
นี่รู้สึกว่าเหมือนตอนนี้ที่เรานั่งดูพระอาทิตย์ตกกันอยู่อะ เหมือนเราได้ทิ้งห่างจากผู้คนจากสังคมเนาะ
ใช่
แบบ คืออย่างแกดูคนข้างหน้าเราดิ เมื่อกี้ที่เขาวิ่งผ่านไปบางคนก็ปั่นจักรยานอะไรเงี้ย เขาก็มีชีวิตของเขา เราก็มีชีวิตของเราเราแค่อยู่ใต้ดวงอาทิตย์เดียวกันก็รู้สึกว่า มันได้ออกห่างจากผู้คนได้อยู่กับตัวเองได้ห่างจาก มือถือเรื่องเครียดๆอะไรอย่างนี้ด้วยเนาะ
เหมือนกับว่าได้เติมพลังงานชีวิตของตัวเอง
อืม ใช่
ได้มีความคิดใหม่ๆมี ช่วยพัฒนาความคิดต่างๆก็ เหมือนเราหมด passion ในการทำสิ่งนั้นๆพอเราได้มาปล่อยใจปล่อยความคิดของเราเนี่ยก็เหมือนกับว่าได้ reboot ความคิดของตัวเองใหม่ ทำให้มี passion ในการใช้ชีวิตมี passion ในการทำสิ่งใหม่ๆเพิ่มขึ้นรู้สึก happy ในการใช้ชีวิตในวันต่อไปเมื่อพระอาทิตย์ขึ้นมา
อืม จริงเห็นด้วย
สำหรับใครนะคะที่รู้สึกหมด passion หรือมีสิ่งเครียดๆเรื่องไม่สบายใจเนี่ยก็อยากเราสองคนก็อยากให้คุณมานั่งดูพระอาทิตย์ตกไปด้วยกันนะคะเพราะว่ามันจะทำให้เรารู้สึกดีขึ้นและสบายใจขึ้นค่ะ
ใช่ครับ